ใครที่ได้ประโยชน์ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยทั้งเสื้อส้มทั้งเสื้อแดงได้ประโยชน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร112และคดีทุจริตทำไมต้องประกบคู่กันไป นะครับเพื่อที่จะอ้างหาข้อตกลงเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็ควบคุมเกมเพื่อที่จะให้เกิดการนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรา 12สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมสุดท้ายเพื่อไทยก็ออกมาแบไต ว่าจะมีการเสนอพรบนิรโทษกรรมควบคู่กับทางฝั่งก้าวไกล
ฉันก็เลยถามว่าเอา อย่างนั้นในทักษิณที่เวลานี้นอนอยู่ชั้น14เนี่ยนะ ก็ไม่เห็นพวกคุณโวยวายอะไรเรื่องพวกนี้เลย เนี่ยเงียบสนิทเลยอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสภาก็ไม่พูดนอกสภาก็ไม่พูด อย่างนั้นคุณจะมาบอกว่า ยกเว้นที่จะไม่นิรโทษกรรมมันก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะเหมือนกับว่าพวกคุณในฐานะเป็นฝ่ายค้านก็เท่ากับว่าทำหน้าที่นิรโทษกรรมในทักษิณไปโดยปริยาย เนี่ย โดยตัวที่ไม่เอ่ยถึงไม่ทวงถาม ไม่เรียกร้องหาความยุติธรรมใดๆให้เกิดขึ้นต่อ ภาคประชาชนต่อบุคคลผู้ต้องคดีเหมือนกัน อันนี้ก็ อยากจะฝากบอกพรรคก้าวไกลว่าไหนๆคุณก็ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ควรจะค้านให้มันถึงที่สุดและทำในทุกเรื่องทุกประเด็นที่เห็น และเกิดขึ้นโดยความไม่ชอบธรรมในฐานะที่คุณรู้คุณเห็นคุณก็ต้องทำหน้าที่แทนประชาชนที่เขาเลือกคุณมา อันนี้ไม่ได้เจรจากัน ในที่ประชุมแต่หลวงปู่ฝากเองในเวลานี้ ส่วน ถามพุทธอิสระว่าเห็นด้วยกับเรื่องนิรโทษกรรมไหมเอาโดยรวมๆนะไม่เกี่ยวกับมาตรา112นะ หลวงปู่เฉยๆนิรโทษกรรมหรือไม่นิรโทษกรรมก็เฉยๆที่จริงก่อนหน้าที่ คุณชัยวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมาเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นก็มีกลุ่มพันธมิตรกับกกปส.รวมตัวกันนปช.ด้วยโดยคุณจตุพรเนี่ยรวมตัวกันมาหาหลวงปู่เรื่องพูดคุยเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมตั้งแต่สมัยอาจารย์สมเกียรติยังไม่ได้เสียหรือยังไม่ได้สิ้นชีวิตไป หลวงปู่ก็ยังบอกเขาว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย พวกเราออกไปสู้ไปเสี่ยงก็รู้อยู่แล้วว่าผลที่มันจะได้ก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือต้องยอมรับกล้าที่จะออกไปแสดงออกก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความจริงและความผิดที่เกิดขึ้นตามตัวบทกฎหมายสำหรับหลวงปู่แล้วเฉยๆเนี่ย นิรโทษก็ได้ไม่นิรโทษก็ได้เนี่ย แต่ใจเนี่ยอยากให้ยึดถือกฎหมายเป็นความเที่ยงธรรมเป็นความสุจริตยุติธรรมและก็ซื่อตรงและก็เท่าเทียมทั่วถึงกันทุกคน ดังนั้นการติดคุกสำหรับพุทธอิสระไม่ได้หวั่น เนี่ยออกไปสู้ชั่วชีวิตก็ไปสู้ไปเสี่ยง ก็เพียงเพื่อรักษาความถูกต้องไม่ใช่รักษาผลประโยชน์ของตน นะอะไรมันจะเกิดก็ ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นเรากล้าที่จะออกไป เป็นแกนนำ ประท้วงรัฐบาลเราก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความจริง ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบนะต้องกล้าที่จะรับผล ที่จะเกิดขึ้น แต่ว่า112คงจะไม่ได้นะหลวงปู่ก็เลยบอกว่า112ต้องขอเอาไว้ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า ปัญหาการนิรโทษกรรมมาตรา112เนี่ย ว่าจริงๆแล้วมันเป็นพระราชอำนาจเป็นพระราชวินิจฉัย เป็นกฎหมายที่ปกป้องพระองค์ปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้น พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะใช้พระราชอำนาจมีพระเมตตาคุณที่จะอดโทษนั่นก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์ เราไม่มีอำนาจและไม่มีสิทธิ์ที่จะไปออกกฎหมายบังคับให้พระองค์ทรงกระทำก็ได้บอกเรื่องอย่างนี้ไปกับคุณหมอระวีด้วยแล้วก็คุณชัยวัฒน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยว่าไม่พึงกระทำอย่างยิ่ง แต่ถ้าพวกคุณจะไปผลักดันออกกันไปแล้วจะได้รับการยอมรับหรือไม่อันนั้นก็สุดแท้แต่พวกคุณแล้วกัน เนี่ยอยากให้เขาหันไปมองที่ต้นเหตุว่า112เนี่ย ทุกคนในประเทศนี้ไม่มีใครเขาเดือดร้อน แต่ที่มีคนเดือดร้อนก็คือบุคคลที่สร้างเรื่อง ล้ำเส้นมาตรา112ก็คือทำผิดพรบ มาตรา112เพราะงั้นถ้าเราไม่ทำผิดมันก็ไม่เกิดกฎหมายก็บังคับใช้กับเราไม่ได้เพราะเราไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปบอกพรรคพวกคุณ บอก ริ้วล้อบอกบริวารบอกด้อมส้มของคุณว่า ก็อย่าไปทำผิด กฎหมายก็ไม่ได้ ลงโทษกับผู้ที่ไม่ได้กระทำผิดอยู่แล้ว แล้วฉันก็ยังถามกลับไปว่าคุณมั่นใจหรือว่าถ้ามีการนิรโทษกรรมมาตรา112แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากขึ้นอีก ยกตัวอย่างเช่นกรณี หลวงพี่เป็นควินไม่ทราบว่าสึกหรือยังแล้วก็ ลุงปนัด ไม้พี่โนไม้แล้วก็นายอานนท์หรือทนายอานนท์ ก็โดนมาตรา112หลายรอบ โดนคดีหลายรอบแต่ก็ยังทำผิดซ้ำซาก
เรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมขณะนี้เกือบจะเป็นฉันทา
ไม่จบไม่สิ้น
มติของหลายๆส่วนงานแล้วว่าอยากเห็นการนิรโทษกรรมและการแก้ปัญหา ที่ยังติดค้างกันอยู่ก็มีเรื่อง112ซึ่งพรรคการเมืองหลายพรรคก็ยังไม่เห็นด้วย กับข้อเสนอของพรรคก้าวไกลแล้วก็ยังมีเรื่องของในสังคมมันยังไม่มีข้อยุติจริงๆเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรขัดข้องทุกคนเห็นด้วยก็จะทำแต่ว่าพอมันมีเรื่อง112เนี่ยในเมื่อมันเป็นความขัดแย้งที่ยังหาข้อยุติไม่ได้เนี่ย ในแนวคิดของเราก็คือว่ามันต้องไปหาข้อยุติตรงนี้ให้ได้ก่อนส่วนจะเสนอประกบร่างยังไงเดี๋ยวต้องดูรายละเอียด
แสดงว่าถ้ามี112พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยไม่เอาเลยใช่ไหมครับ
พรรคเพื่อไทยได้บอกไปชัดเจนแล้วว่าเรื่องไหนที่เป็นความขัดแย้งในสังคมต้องเคลียร์กันให้มีข้อยุติ ไม่ใช่เรื่อง ไม่เอาหรือเอานะครับถ้าทุกอย่างเป็นข้อสรุปที่มีข้อยุติชัดเจนว่าทุกคนเห็นด้วยเข้าใจ ก็สนับสนุนอยู่แล้วเราไม่อยากเห็น การสร้างความขัดแย้งขึ้นใหม่ แทนความขัดแย้งเดิมซึ่งมันจะไม่เป็นประโยชน์
ที่ผ่านมาเรื่องของพรบนิรโทษกรรมก้าวไกลเป็นตัวจุดชนวนก่อนนะฮะและก้าวไกลอ้างว่ามีข้อตกลงกับทางเพื่อไทยไว้แล้ว ในช่วงในการตั้งรัฐบาลนายกแรกว่าจะร่วมกันในทำกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนิรโทษกรรม ระยะแรกเพื่อไทยปฏิเสธว่าจะไม่ทำเรื่องนี้เพราะเป็นประเด็นปมความขัดแย้ง นะครับจึงไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์เหมือนในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มีกลุ่มกปปส.ออกมาชุมนุม นะครับกว่า10ล้านคนบนท้องถนนนะคือขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ปรากฏว่า นะครับในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเนี่ยก็มีการส่ง ก้าวไกลเนี่ยนะไปชิมลางไปพบกับท่านพุทธอิสระ ไปพบกับแกนนำคนอื่นๆแต่ก็ปรากฏว่าท่านพุทธอิสระเนี่ย ก็ไม่เห็นด้วยเรื่องของมาตรา 112 ที่ผ่านมาภูมิธรรมเวชยชัยฮะก็บอกว่าไม่เห็นด้วย แต่คราวนี้ภูมิธรรมก็บอกว่ารอคณะกรรมการบริหารพรรคทำการพิจารณา นะครับว่าจะเอาอย่างไรในขณะที่หมอชลน่านก็พูดเหมือนกันฮะบอกว่าจะรอกรรมการบริหารพรรคทำการพิจารณาอีกครั้งอันไหนที่ไปกันได้ก็ไปอันไหนไปกันไม่ได้ก็พอแค่นี้ นะครับแต่ประเด็นเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมันกำลังเกิดอะไรขึ้น เรื่องของพรบนิรโทษกรรมประเด็นที่เกิดความขัดแย้งจนถึงปัจจุบันมี2ประเด็นฮะ 1นิรโทษกรรมมีคนเห็นด้วยไหมโดยส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าต้องมีการนิรโทษกรรมแต่การนิรโทษกรรมนั้นก้าวไกลก็จะเอา112ด้วยนะครับ และก็จะเอาคดีทุจริตคอร์รัปชันด้วยนั่นหมายถึง ทักษิณชินวัตรก็จะได้ประโยชน์ในครั้งนี้ถามว่าใคร เป็นคนเดินเกมเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองครั้งนี้ไม่ต้องบอกก็รู้คนชั้น14นะครับให้ก้าวไกลเดินก่อน นะเดินทางตามเป้าหมายใครที่ได้ประโยชน์ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยทั้งเสื้อส้มทั้งเสื้อแดงได้ประโยชน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร112และคดีทุจริตทำไมต้องประกบคู่กันไป นะครับเพื่อที่จะอ้างหาข้อตกลงเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็ควบคุมเกมเพื่อที่จะให้เกิดการนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรา 12 นะครับนี่เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฮะที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนเกิดการชุมนุมประท้วงคราวนี้มีการกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งจับตามองให้ดีนะครับเรื่องนี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนสุดท้าย จุดจบสรุป สนุกมากกว่าเดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่10